ของเรานะคะก็ครบ 47 ปีเต็มนะคะก็เลยมีกิจกรรมใหญ่ซึ่งเป็นการกุศลใหญ่ด้วยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมามีส่วนร่วมกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการแถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ต Love is in the Air Channel 3 Charity Concert นะคะก็เป็นการฉลองครบรอบ 47 ปีของ โทรทัศน์ไทยของไทยทีวีสีช่อง 3 นี่แหละค่ะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะที่สยามพารากอนค่ะ คอนเซปต์นะคะ สายการบิน Channel 3 ที่จะพาทุกคนบินและฟินไปด้วยกันนะคะและเหล่าซุปตาที่เป็นตัวแทนในครั้งนี้ค่ะมี 9 คนด้วยกันนำโดยบอยปกรณ์เจมส์จิรายุเกรทวรินทร์มาริโอเมาเลอร์เคนภูมิภูมิบอมธนินแมทพิรณีเบลล่ารานีและมิ้นท์ชลิดานะคะก็ขึ้นโชว์ด้วยเพลงคู่ครองเวอร์ชั่นพิเศษเป็นเวอร์ชั่นรีมิกซ์นะคะเพื่อเป็นการเรียกเสียงย่อยจากแฟนๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็แฟนคลับของช่อง 3 ยังเหนียวแน่นน่ารักเช่นเคยนะคะมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียวพร้อมกับเตรียม ป้ายไฟอุปกรณ์การเชียร์อื่นๆกันมาเต็มที่จัดหนักกันเช่นเคยนะคะ
คุณแมทฮะ วันนี้ที่เราโชว์กันเนี่ยซ้อมนานแค่ไหนครับผม
1 ชั่วโมงก่อนแสดงจริงค่ะ
อ๋อ เรียกว่าเรามีการเตรียมตัวไม่เยอะ แต่ว่าโชว์มาเป็นไงครับ
ดีมาก
ครับผม
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆว่ามันจะมีไอ้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ว่าในคอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยรับรองว่าโหแสงสีเสียง
ถูกต้อง
จัดเต็มครับ
ท่าเต้น
มาเต็มไหนคุณโอ้ว่าไง
เสื้อผ้าหน้าผมจะรู้ไหม
คอนเสิร์ตนี้เราจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าเราเป็นการกุศลด้วยแล้วเราก็เต็มที่สำหรับแฟนๆช่อง
ฮะ
3 อยู่แล้วครับผม
ครับผม
อย่างที่ทุกคนเห็นบนเวทีพวกเราอาจจะเต้นสนุกสนานแต่ว่าเวลาพวกเราคุยกันเนี่ย เรียกว่าเป็นการบัฟกันแบบไม่มีสคริปต์นะครับ ผมเชื่อว่าในวันคอนเสิร์ตจริงอ่ะมันจะต้องรุนแรงมากกว่านี้และมันสนุกมากกว่านี้แน่นอน
โอ้โหนี่ยังจะมีการบลัฟอะไรกันอีกเหรอคะค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีผู้บริหารทางช่อง
รับกันนะคะ
3 ค่ะคุณประวิทย์คุณอรัญญามาลีนนท์คุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์คุณสมรักณรงค์วิชัยแล้วก็อีกมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะคะมาร่วมงานแถลงข่าวค่ะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยนะคะฝน
ค่ะ
ค่ะมีน้องเล็กของทางช่องเราค่ะน้องนายณภัทรนะคะซึ่งไม่ได้มีอยู่ในโชว์ครั้งนี้แต่ก็มาร่วมงานด้วยค่ะเรียกเสียงกรี๊ดนี่ก็มีแฟนคลับมาเชียร์ด้วยนะคะโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเห็นน้องนายบอกว่าถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็จะ ขึ้นโชว์
ขึ้นโชว์ด้วย
ด้วยนะคะ แล้วก็ น้องนายจะพูดว่าอะไรว่าสำหรับโชว์ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ผมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาครับผมแล้วก็วันนี้มาเจอตัวจริงก็สวยหล่อกันทุกคนเลย เขิน ครับเขินเมื่อกี้เขินขี้อายอยู่ครับแต่ว่าเป็นเฉพาะบางเรื่องครับแต่เวลาเรื่องการแสดงเราก็แยกออกครับว่าอันนี้คืองานครับผม ร้องก็ไม่ได้ร้องดีมากครับแต่ใจรัก ครับก็ยังฝึกฝนอยู่ทุกวันครับพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับ สำหรับตัวผมมี big surprise มากๆแต่ว่าถ้าผมบอกว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรมันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะครับเพราะฉะนั้น
ก็รอเซอร์ไพรส์จากน้องนายนะคะ
เสร็จงานเดี๋ยวจะไปทำป้ายไฟให้น้องนายเลยค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ซึ่งวันจริงนะคะก็จะมีนักแสดงค่ะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้กว่า 200 ชีวิตนะคะจะแสดงวันที่ 29 เมษายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีแต่ว่าเราเปิดให้จองบัตรวันแรกนะคะคือวันที่ 18 มีนาคมนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสมทบทุนให้กับ
ค่ะ
3 โครงการนะคะมีโครงการกองทุนเฉลิมพระเกียรติ100 ปีสมเด็จย่าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กองทุนผ่าตัดเปลี่ยนข้อในมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็กองทุนผู้ป่วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคภูมิแพ้ตนเองอื่นๆมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะซึ่งก็มีตัวแทนแต่ละมูลนิธิเนี่ยขึ้นกล่าวบนเวทีด้วยนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 47 ปีนะคะก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทางช่อง 3 นี่แหละค่ะร่วมบริจาคเงินสมทบทุนกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินีนะคะมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กจัดเพื่อที่จะจัดซื้อครุภัณฑ์ให้พร้อมเป็นหลักในการดูแลทารกเด็กพิการแต่กำเนิดรวมทั้งทารกคลอดก่อนกำหนดด้วยนะคะก็สามารถจ่ายเช็คในนามมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาคารเฉลิมพระเกียรติหรือว่าบริจาคผ่านทางบัญชีนะคะชื่อบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะก็ สามารถที่จะดูรายละเอียดเนี่ยค่ะได้เลยนะคะ เรียกว่าทำบุญ